สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับเซลล์2 ISUZU พิมพ์หวนเพชรเกษม108นะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับผมมาแต่เช้าเลยซึ่งตอนนี้ก็6:50นะครับผมก็มาปล่อยรถ 1 คันนะครับเป็นลูกค้าจากทางเพจนะครับผมเพจ Facebook ของผมนั่นเองนะเดี๋ยวผมจะทิ้งเพจนะครับผมไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะเพราะผมก็ไม่เคยทิ้งเพจไว้ในนี้มาก่อนนะครับก็สำหรับเจ้ารถรุ่นนี้นะครับคือ ISUZU Mu-X Ultimate เครื่อง 3.0 ตัว 4 Wheel นะครับผมซึ่งเป็นรถที่ อยู่ในเจนราคาที่สูงที่สุดของรถค่ายเราแล้วนะครับผมตัวนี้เป็นตัวสีขาวมุกนะครับราคาจะอยู่ที่ 1,611,000 บาทสำหรับสีขาวมุกนะและลดลงไป 12,000 บาทนะครับผมจะมีสีแดง สีดำสีเทา สีบรอนซ์เงินนะครับผมและสีน้ำตาลมี 5 สีนะซึ่งตัวนี้นะครับผมมีการตกแต่งของแต่งนะครับผมเยอะมากๆนะมีอะไรบ้างและภายในเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวตามไปชมทางด้านนี้เลยเชิญเลยครับ เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับเจ้าตัว ISUZU Mu-X ตัว Ultimate เครื่อง 3.0 4 Wheel ตัวนี้กันแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องทำเวลานิดนึงนะเพราะว่าลูกค้าโทรมาแล้วนะครับผมว่าอีกประมาณ ไม่เกิน 10 นาทีนะครับผมจะเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเร็วนิดนึงเลยนะ โอเคเริ่มต้นจากด้านหน้านะครับผมพูดถึงของแต่งกันไปเลยนะของแต่งที่ลูกค้าจัดมาในคันนี้นะครับผมมีเยอะมากๆเอาภายนอกก่อนเลยนะครับตัวนี้นะครับผมตัว Ultimate นะ ตามปกติแล้วนะครับตัวล้อเนี่ยนะครับจะเป็นล้อขอบ 20 นะครับผมแบบ two-tone นะแต่ว่าอันนี้นะครับลูกค้าจัดเป็นตัวล้อนะครับผมเป็นตัวล้อ te37 สีดำหยอดแดงนะครับผมเป็นตัว SUV ก้านยกตัวนี้นั่นเองนะงานเป็นงาน Japan นะครับผมนี่เลยนี่เลยนี่ครับและยางนะครับลูกค้าจัดเป็นยางโตโยนะขนาดนะครับผม 265/60 R18 นะครับผมอันนี้ลูกค้า turn 20 ออกไปแล้วใส่เป็นตัวล้อ 18 เข้ามานะครับ และด้านนอกนะครับตรงนี้ก็จะมีนี่ครับผมมีคิ้วล้อด้วยนะครับคิ้วล้อตรงนี้ลูกค้าจัดเป็นงานของน้ากมลนะครับผมสวยงามมากๆเลย นี่ครับ นี่ ต่อมานะครับ ด้านหลังนะครับใต้ท้องรถนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะก้มลงให้ดูเลยนะครับลูกค้าจัดเป็นโช้ค profender นะครับผมนี่มีมาให้เลยนะ ซึ่งตัวนี้ลูกค้าก็จัดเต็มมากๆนะครับผม full option มากๆสำหรับช่วงล่างนะครับผมซึ่งโช้ค profender ตัวนี้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งตัวโปรโมชั่นเอาไว้ด้วยนะเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ นี่ครับด้านหลังนี่สัญลักษณ์ 4 wheel เห็นไหมเอ่ยเป็นตัวท็อปสุดของค่ายเราแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านหน้ากันต่อด้านหน้านะครับลูกค้าจับเป็นฝากระโปรงแต่งซิ่งแบบนี้นะครับผมเป็นของ Monza ตัว F1 นะครับ จัดเต็มจริงๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับและคันนี้ด้วย ของแถมพื้นฐานที่ผมมีนะครับก็จะมีฟิล์มเซรามิกแท้นะครับผมเป็นของ Ultimate นะแล้วก็จะมีคิ้วกันศาสตร์4ชิ้นให้กับลูกค้าด้วยนะครับผม อันนี้จะเป็นของแต่งภายนอกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะครับ ภายในก็ไม่ได้จัดอะไรมากมายนะ แต่เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ผมจะไม่ได้รีวิวพวกออปชันนะครับ เพราะว่าต้องแจ้งก่อนว่าเวลาไม่พอเดี๋ยวเอาแค่ของแต่งอย่างเดียวนะครับ แล้วครับทีนี้เรามาชมภายในคร่าวๆกันนะครับผมเริ่มจากกุญแจก่อนเลยนะกุญแจก็จะเป็น immobilizer นะก็จะตัว immobilizer ของเขานะครับก็จะประกอบไปด้วยตัวล็อกประตูนะครับตัวปลดล็อกนะครับแล้วก็จะมีตัวเปิดฝาท้ายนะครับผมเป็นแบบไฮดรอลิกนะแล้วก็จะมีตัวสตาร์ทรถระยะไกลมีมาให้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ออปชันสำคัญนะครับผมก็จะเป็นตัว Adaptive Cruise Control นะครับผมกล้อง ADAS นะครับแล้วก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมตัว 4 Wheel เขาก็จะมีตัว ปรับ 4 Wheel มาให้นะครับผมก็จะมีตัว ขับ 2 ขับ 4 High ขับ 4 Low นะครับผมแล้วตัวนี้เขาก็จะมีตัว ระบบป้องกันการลื่นไหลนะครับผมขึ้นลงทางลาดชันนะครับผมมีมาให้นะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ออปชันภายในนะครับผมก็จะเป็นพวกเบาะหนังแบบ Coolmax นะครับผมแล้วก็ของแต่งที่ผมจัดให้นะครับก็จะมีตัวพรมปูพื้นนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นของแท้จากทาง Mu-X มีมาให้นะแล้วก็ตรงส่วนนี้ครับอันนี้เดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ดูก่อนนะ ด้านหลังก็จะเปิดแบบไฮดรอลิกแบบนี้นะครับผมแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ ของเดิมนะครับผมพวก ฝากระโปรงเดิมนะครับแล้วก็โช้คตัวเดิมนะครับผมอันนี้ผมคืนให้กับลูกค้านะครับ นี่เลย อันนี้ ลูกค้าเข้ามาแล้วนะครับผมเดี๋ยว ผมขอจบคลิปนี้ก่อนเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเราต้อง ส่งมอบรถกันแล้วนะครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะออกรถ ISUZU นะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะตอนเดียว2ประตู4ประตูตัวเตี้ยตัวสูงหรือรถ PPV อย่าง ISUZU Mu-X นะครับก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ID Line นะครับไว้ในคลิปนี้นะครับและสำหรับในใต้คลิปนี้นะครับผมก็จะมีโปรโมชั่นนะครับผมแล้วก็เบอร์โทรศัพท์และ ID Line ไว้เช่นเดียวกันนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ติดตามผมมาและนานมากๆแล้วนะครับผมอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนะครับผม แล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเซลล์สองต้องขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวต้องไปปล่อยรถกันแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอกราบสวัสดีนะครับ